คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนก็ patch ใหม่ก็เข้าเกมมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วเนาะวันนี้ผมจะมาอัปเดต meta กันนะครับว่า comp ใน patch 14.17 เนี่ยตอนนี้เขาเล่นอะไรกันบ้างนะครับ มี comp อะไรที่เก่งบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนว่าใน patch เนี้ยเป็น patch ที่ Hero Augment อะหลาย ๆ อันกลับมาเก่งแบบเก่งมาก ๆ เนื่องจากว่า Hero Augment อะมันเป็นอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนาะคือมันช่วย tempo เราคือเราหยิบมาปุ๊บเราได้แชมเปี้ยนที่แบบเป็นตัวเก่งเลย มันสามารถ tempo เราได้ตั้งแต่แรก ๆ ต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็มันทำให้เราอ่ะรู้ information ด้วยว่าเราควรจะเล่นอะไร เราควรจะไปทางไหน เราควรหา item อะไร ควรทำตัวละครอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันทำให้ comp พวก Hero Augment เนี่ยเล่นง่ายแล้วก็เก่งนะครับ อย่างน้อยๆก็ติด top 4ง่ายนะครับ เพราะว่ามี information ก่อนรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนคนอื่นนะครับ คนอื่นบางคนยังนั่งงมอยู่เลยต้องหา item อะไรวะเนี่ยทำตัวอะไรดี ต้องซื้อตัวอะไรเก็บไว้วะเนี่ย econ พังอะไรเงี้ย ส่วนเราที่มี Hero Augment ตั้งแต่2-1ก็คือเรารู้แล้วว่าเราต้องหาตัวอะไรต้องซื้อตัวอะไรเก็บนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ comp แรกนะครับ ก็คือเป็นเวก้า reroll นะครับ แต่ว่ารอบนี้มาคู่กับฮันนี่แมนซี่นะครับ เพราะว่าตัวของ trait ฮันนี่แมนซี่เนี่ยได้ buff ตัวซิกได้ buff mana นะครับ ตัว trait ฮันนี่แมนซี่ได้ buff ตัวเวก้าเนี่ยได้ buff ช่วง 1 ดาว 2 ดาว แต่ว่า nerf ช่วง 3 ดาวลงนะครับ มีการ nerf AP ตอน 3 ดาวลง แล้วก็ nerf AP per charm ลงนะครับ ก็คือต่อ1 charm จะได้ AP น้อยลง 1 หน่วยนะครับ แต่ว่าพอ damage ตรงนั้นหายไปแล้วทำยังไงดีเวก้าก็แค่มาเล่นกับฮันนี่แมนซี่ที่ได้ damage เพิ่มนะครับ ก็จะเติม damage ให้ได้นะ แล้วก็ comp เนี้ยจะดีที่สุดก็คือเล่นกับบิสแคงที่เป็น Hero Augment นะครับ Zap Attack มันจะทำให้เราแบบมี frontline แข็งๆ แล้วก็มีเวก้ามายืน ยิง damage มีซิกมายืนนะครับ แล้วก็มีฮันนี่แมนซี่ช่วยทำ damage ด้วยนะ คือถ้าถามผมเนี่ย จะแบบจะแบ่งไปเล่นเป็นเวกได้ไหมเวกก็เล่นได้นะครับ แต่เนื่องจาก meta ตอนเนี้ย Hero Augment เก่งมาก เพราะงั้นถ้าคุณเล่นในล็อบบี้ที่แบบมีคนเล่น Hero Augment 2คน 3 คนขึ้นไปเนี่ย แล้วคุณต้องมาเล่น roll 3บาทเนี่ย คุณจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แล้วก็มันจะทำให้คุณแบบเจ็บค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมนะ เพราะงั้นการที่เล่นเป็น comp ฮันนี่แมนซี่ที่ได้ buff มาเนี่ยก็ทำให้ต้นเกมเราดีมากขึ้นบวกกับเวก้าช่วง 1 ดาว 2 ดาว buff damage มาด้วยนะ ก็ช่วงต้นเกมจะยืนสบายมากขึ้นนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่ง comp ครับ ก็อันนี้จะเป็น Shape Shifter นะครับ Shape Shifter Pyro อันเนี้ย ตรง trait ตรงเนี้ยมันจะดูเหมือนแบบ เฮ้ย วารัสปะวะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันคือ Hero Augment Spider Queen นะครับ ซึ่ง Hero Augment เนี้ยก็อย่างที่ผมบอกนะว่า ใน comp แรกๆเนี่ยผมจะหยิบมาเป็น comp ที่เป็น Hero Augment นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็น Hero Augment ของ Elise ที่ patch ที่แล้วก็เก่งอยู่แล้วนะ แล้ว patch เนี้ยพวก comp เก่งๆอะไร comp ที่แบบอาจจะเป็น comp fast 8 comp reroll ตัวอื่น 2 บาท 3 บาทโดน nerf ไปทำให้ตัวอย่าง Elise เนี่ยมันแบบมันพุ่งขึ้นมาอีกนะครับ พุ่งขึ้นมาจากเดิมก็คือแบบเก่งมากกว่าเดิมแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ก็เล่นแบบไม่มีอะไรมากเลย คือเป็น comp แบบง่ายๆนะครับ แค่คุณ hit Elise นะครับไอเทมตามนี้หรือถ้าคุณมี artifact ก็ใส่ตามนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่6 Shapeshifter แล้วก็ใส่ Dragon ใส่ Pyro นะครับ แค่นี้เอง เป็น comp ที่เล่นง่ายมากๆนะ คือแบบมันไม่ต้องสับอะไรเยอะเลย มันขอแค่6 Shapeshifter ให้ Elise แล้วเดี๋ยว Elise แบกให้เองนะครับ ต่อมาก็คือ Spin to Win นะครับ เนื่องจากจิงแก้ bug แล้วนะครับ ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยจิงเนี่ยจะมี bug ในเรื่องของการที่ตัวของจิงเนี่ยจะไม่สามารถใส่ไอเทม AD ได้นะครับ เพราะว่ามัน bug การ scale AD ทำให้ใน patch ที่แล้วจิงต้องใส่แต่ไอเทม Attack Speed นะครับ แต่ว่า patch เนี้ยจิงสามารถใส่ไอเทม flex ได้มากขึ้น แล้วคุณสามารถเอา IE มาใส่ให้มันได้ สามารถใส่ Deathblade ได้แล้ว ในกรณีที่แบบไอเทมคุณแบบไม่ได้มีธนูเยอะทำของตีไวง่ายๆแบบเนี้ย คุณก็ยังสามารถใส่ไอเทม damage ได้ เพราะงั้นความเก่งของ comp เนี้ยมันไม่ได้มาจากการที่แบบ มีอะไรได้ buff ขึ้นมา มีอะไรแบบอะไรอย่างนั้น แต่ว่าความเก่งของ comp เนี้ยที่แบบมันพุ่งขึ้นมาจากเดิม เพราะว่า comp อื่นโดน nerf แล้วก็ตัวของไอเทมเราสามารถ flex ไอเทมได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะครับ จากเดิมที่เราต้องหาธนูธนูธนู จริงต้องมีแต่ธนูจริงใส่ดาบแทบไม่ได้เลยก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทำให้ comp นี้เก่งมากขึ้นนะครับ ต่อมาอีกหนึ่ง comp ครับ ก็เป็นวิชชี่วอลลอปนะครับ เป็นป๊อปปี้ reroll ก็ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เก่งอยู่แล้ว patch ที่แล้วก็เก่งอันเนี้ย patch นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าได้ info ก่อนได้รู้ก่อนว่าต้องเล่นอะไรต้องหาตัวอะไร แล้วก็ป๊อปปี้เนี่ยมันคือถ้าใครเคยเล่นเซต10เนี่ยไอ augment วิชชี่วอลลอปเนี่ยมันจะทำให้ป๊อปปี้ของคุณอ่ะกลายเป็นป๊อปปี้แบบเซต10เลยเว้ยคือมันจะโดดทุบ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 แล้วมันทุบแรงมากๆนะครับ แล้วใส่ไอเทมเป็น AD เป็น fighter ไปเลยแล้วทุบโคตรแรงนะ บวกกับอาริที่อาริก็มี True Damage อยู่แล้วเนาะคือตัวอาริเนี่ยโดน nerf ไปรอบหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่ายังพอเล่นได้นะครับ ก็เล่นเป็นบอร์ดนี้ก็คือบอร์ดคล้ายๆบอร์ดอาริเก่าเลยนะ แค่ว่าเป็น roll หาป๊อปปี้3ดาวนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นลิเลียนะครับเป็นลิเลีย Hero Augment High Horsepower นะครับ บอร์ดเนี้ยจะแบบเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยลิเลียเนี่ยจะไม่ได้เล่น6 Bastion ลิเลียแบบจะเล่นแบบแค่แบบ2 Bastion 4 Bastion เท่านั้น แล้วก็ไปเล่นเป็น backline เป็นอาริเป็นอะไรช่วยทำ damage แต่ว่า ในตอนนี้เนี่ยบอร์ดลิเลียมาเล่นเป็น6 Bastion แทนแล้วนะครับ เป็น6 Bastion เลย แล้วก็ใส่ห้อยคาริสตาไว้นะครับ ห้อยคาริสตาไว้เป็นตัวช่วยทำ damage นะ แล้วก็เป็นเปิด3 multi ด้วยนะครับ เพราะว่าสามารถเปิด Pyro ได้ด้วยเพราะว่าเชนเป็น Bastion แล้วก็ใส่อาคาริมาเป็น Pyro ใส่เฮคาริมเป็น Bastion เพราะงั้นคุณก็ใส่คาริสตาอีกตัวหนึ่งให้มันกลายเป็น3 multi striker นะครับ แล้วก็มี2 Pyro comp เนี้ยความเก่งก็คืออยู่ที่ลิเลียนั่นแหละนะครับลิเลียที่มีแบบที่มี Hero Augment เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวละครที่แรงมากๆ แบบมันจุ่มหายจุ่มหายเลยนะ คือจากเดิมเป็นตัวแท้งเนี่ยคือผมค่อนข้างชอบการดีไซน์ Hero Augment ในเซตนี้นิดนึงตรงที่ว่า บางตัวแบบจากเป็นตัวแท้งอ่ะมันกลายเป็น fighter มันกลายเป็น carry แบบคนละเรื่องไปเลยเหมือนเป็นตัวละครคนละตัวไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ comp นี้ผมลองละค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าลิเลียก็ต้องมี item นะ ลิเลียต้องมี item แบบตามนี้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Honey Mancy นะครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ comp Blitzcrank นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น Sweet Tooth Nunu เนาะ ก็จากเดิม Sweet Tooth Nunu เนี่ยจะเล่นเป็นแบบเป็น Kog'Maw backline จะไม่เล่นเวก้าใช่ไหมเพราะว่าเวก้าเนี่ยกว่าคุณจะ roll มันที่3ดาวใน comp roll 2บาทอ่ะมันใช้เวลานาน แล้วเวก้าก่อนหน้านี้1ดาว2ดาวเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าตอนนี้แล้ว มันไม่ได้เก่งเท่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เขา buff มาเนี่ยเวก้า1ดาว2ดาวเนี่ยแรงมากขึ้นทำให้ damage คุณอ่ะมันพอนะครับ จากเดิมเนี่ยอาจจะขาด damage ถ้าคุณเล่นเวก้ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือบอร์ดที่แบบเป็น Hero Augment ของตัว Honey Mancy ทั้ง Blitzcrank ทั้งนูนูเนี่ยมาใส่เวก้ากันนะครับ เพราะว่ามันช่วยเรื่อง damage ให้คุณได้ ต้นเกมอาจจะเอา item ให้ซิกใส่ไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปลี่ยนให้เวก้าทีหลังนะครับ แต่ carry หลักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคอกมอเนาะก็ตามหลักปกตินะครับ ส่วนนูนูก็ต้อง item ตามนี้แหละ เท่าที่ผมลองมาคือนูนู item ประมาณนี้คือเก่งที่สุดละ ก็เป็น BT Archangel แล้วก็ Warmog นะครับ ต่อมาครับ comp ที่ได้ buff มานะครับ ได้ buff มาแล้วก็มี nerf นิดนึง มีทำให้ breakpoint ของ Sugar Craft มันนานมากขึ้น คุณจะไม่ได้มา cash out เร็วเท่าเดิมแล้ว แต่ว่าตัวของ Gwen เนี่ยได้รับการปรับปรุงใหม่เป็นการ rework ใหม่นะครับทำให้ตัวของ Gwen เนี่ย สามารถจ่าย damage ได้ถี่มากขึ้นนะครับ จากเดิมอาจจะจ่ายแรง จากเดิมแบบจ่ายแรงแต่แบบนานๆจ่ายที แต่ว่าตอนนี้มันจ่ายถี่มากขึ้นทำให้มันมีโอกาสแบบฆ่าตัวละครบางตัวได้มากขึ้นนะครับ บางตัวแบบขอฮิตหนึ่งฆ่าได้จาก patch เก่า แต่ว่า patch นี้ก็จะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคือจิง จิงโดนแก้ bug แล้วทำให้ comp Sugar Craft ก็คือเล่นง่ายมากขึ้น flex item ง่ายมากขึ้นนะครับ คือ key หลักของ comp เนี่ยที่มันเก่งขึ้นน่ะก็คือ Gwen กับจิงนะครับ ต่อมาครับ ที่ 4 Warrior นะครับ เนื่องจาก comp อื่นๆโดน nerf ไปเนาะบาง comp แบบบาง comp อ่อนลง แบบตัว 4 บาท บางตัวอ่อนลงนะครับ ทำให้คาตาลีน่าที่ได้ buff มาใน patch ก่อนมันเฉิดฉายขึ้นมามากๆใน patch นี้นะครับ จริงๆมันเฉิดฉายมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ shine เท่านะครับ patch นี้ก็คือแบบขึ้นมาเลยนะครับคาตาลีน่า3ดาวนะแล้วก็นีล่า3ดาว ส่วนอาคาริเนี่ยโดน nerf ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ ใน patch เนี้ยเราจะ priority ไปที่นีล่ากับคาตาลีน่า ถ้าคุณ roll hit นีล่าคุณไม่ต้องทำอาคาริก็ได้ คุณขึ้นเวล7ไปหาคาตาลีน่าต่อเลยก็ได้นะครับ ใน comp นี้ คือจากเดิมเนี่ยมันต้องแบบต้องทำนีล่าต้องทำอาคาริแล้วคาตาลีน่าไว้ที่หลังนะ คือ priority มันจะเปลี่ยนกันนะครับ จากเดิมเนี่ยต้องฮิต2ตัวก่อน ต้อง hit นีล่า hit อาคาริก่อนแล้วค่อยขึ้นไปหาคาตาลีน่าแต่ว่าตอนนี้คือฮิตตัวหนึ่งจริงๆฮิตตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่าถ้าฮิตอาคาริเนี่ยมันก็จะเก่งไม่เท่ากับนีล่าในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าฮิตอาคาริแล้วนีล่าไม่มาเลยได้ไหม แล้วค่อยขึ้นไปหาคาตาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยพยายามทำเป็นนีล่าให้ได้นะครับนีล่าแล้วก็ขึ้นไปหาคาตาลีน่าเนาะ ต่อมาครับ comp ที่เก่งตั้งแต่ patch ที่แล้ว แล้ว patch นี้ก็ยังเก่งอยู่เพราะว่าไม่โดนอะไรเลย คนอื่นโดนกันเต็มไปหมดนะครับ ก็คือ7 Frost นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ comp นี้เล่นทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับ เอาตา Frost ใส่ให้วารัส item โอลาฟอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าก็คือเงื่อนไขเดิมเหมือนกันก็คือต้องมี econ เพราะว่าคุณต้องขึ้นเวล8แล้วมีเงิน roll เยอะนะครับ comp ค่อนข้างแพง มีตัว 4 บาทถึง 3 ตัวที่จำเป็นไม่สามารถ flex ตัวอื่นได้นะครับ แล้วก็มีตัว 5 บาทอย่างไดอาน่าด้วยนะ ตัว 5 บาทอย่างไดอาน่าเนี่ยถ้าคุณได้มาเนี่ยมันบอร์ดมันจะเปลี่ยนเป็นคนละบอร์ดเลยนะครับกับกันถ้าคุณไม่มีไดอาน่าคุณต้องเล่นวอลวิกเนี่ยบอร์ดก็จะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะ เพราะงั้น condition ของ comp นี้คือต้องมีตา Frost นะครับต้องมีตาแน่ๆแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณต้องมี econ ที่ดี แล้วก็ต้องมีเลือดที่เยอะนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นจาก win streak มาจะง่ายที่สุดนะ ต่อมาที่ comp สุดท้ายครับ ก็คือ Warwick Reroll Warwick Reroll เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณได้ item Corrupt Vampiric Scepter มานะครับ ที่เป็น item Artifact ที่เป็น item ที่ทำให้มันได้ดูดเลือด แล้วมันก็จะใช้ skill ไม่ได้เนาะ แล้วคุณก็ใส่ item ตีไวอย่างกุนซู แล้วก็กัน CC วอลวิกคุณจะกลายเป็นปีศาจหมาป่านะครับ ปีศาจหมาป่าบ้าเลือดนะครับ มันจะวิ่งตีแบบรัวๆเลยนะ แล้วคุณก็เล่น6 Vanguard ตัวมันจะอึดมากๆ คุณลองนึกภาพดูนะ6 Vanguard โคตรอึดนะครับ แล้วก็มี hunter ที่แบบพอฆ่าปุ๊บมันได้ boost damage เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวมันไม่ต้องมาเสียเวลาแบบง้าง skill เพราะว่ามี Vampiric แถมมีดูดเลือด แถมตัวมันมีกันซีซีอีก แถมตัวมันยิ่ง fight นานมันยิ่งเก่งจากกุนซูอีกนะครับ ก็มันจะกลายเป็นปีศาจหมาป่าตาแดงนะครับสำหรับ comp นี้ ก็แต่ว่า comp นี้ก็คือ condition ค่อนข้างเยอะแหละ เพราะว่า item ต้องเป๊ะนะครับ ควรมี Vampiric ด้วย ถ้าไม่มี Vampiric มันก็จะไม่เก่งเท่า แต่ถามว่าถ้าไม่มี Vampiric แล้วใส่เป็น BT เป็นดูดเลือดเล่นได้ไหม พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็จะอันดับก็จะแบบไม่สูงเท่าคนที่แบบเล่นแบบมี Vampiric เนาะ โอเคสำหรับ comp ใน patch 14.17 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นแบบเป็นแค่ช่วงแบบวันแรกๆเนาะเป็น 3-4 วันแรกเป็นช่วงสัปดาห์แรกของ patch เนี้ย บางทีเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะมี comp แปลกๆ ใหม่ๆ เด้งขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวถ้ามี comp อะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ